หลวงพ่อผุด วัดวังเวียง อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี พระปิดตาอันดับหนึ่งระดับปรมาจารย์แนวหน้าของประเทศไทย ผู้เก่งกล้าแตกฉานในสรรพวิชาทางพุทธเวชไสยเวท เครื่องรางตะกรุดของท่านเป็นสุดยอดนิรันตราย ใครมีไว้ไม่ตายโหง เนื่องจากเป็นตะกรุดที่สร้างได้ยาก ซึ่งท่านพ่อผุดสร้างตามตำราพิชัยสงคราม กรรมวิธีปลุกเสกสุดพิสดาร คือปลุกเสกตะกรุดใต้น้ำ ซึ่งท่านจะระเบิดน้ำลงไปปลุกเสกตะกรุด หลังจากนั้นนำมาปลุกเสกอีกครั้ง โยนไปในกองไฟ ดอกไหนละลาย ดอกนั้นใช้ไม่ได้ต้องเริ่มต้นใหม่ เมื่อดอกไหนดีแล้ว ท่านจึงนำมาพันด้วยผ้ายัน พอกด้วยผงยาพุทธคุณ ผงยาที่เหลือจะนำมากดเป็นพระปิดตา พระเครื่องของท่านเป็นที่เสาะแสวงหาในผู้นักเล่นพระปิดตา คนในวงการยังให้การยอมรับว่า นี่คือสุดยอดพระเครื่องพระปิดตาอันดับหนึ่งของจันทบุรี จนมีคำกล่าวว่า พระปิดตาหลวงพ่อผุดและตะกรุดหลวงพ่อผุดไม่เคยห่างกาย จะติดตัวไปด้วยทุกครั้ง พุทธคุณเด่นทางด้านเมตตาอยู่ยงคงกระพันนั้นเลื่องชื่อมานานนับร้อยปี เศรษฐีพ่อค้าคหบดี และเจ้าพ่อในพื้นที่ต่างเสาะแสวงหากัน อานุภาพของตะกรุดสามารถสะกดทัพเป็นมหาจังงังใหญ่ หรือสะกดคนให้หลับได้ทั้งบ้าน และเป็นมหาแคล้ว มหาคลาด กำบังตน ประสิทธิ์ยิ่งนัก แม้ปืนผาหน้าไม้ ยิงมาดังห่าฝนก็มิอาจถูกต้องตัวผู้ที่มีตะกรุดนี้เลย ทั้งยังช่วยระงับคดีความเรื่องเลวร้ายต่างๆได้ดีอีกด้วย ภูตผีปีศาจสัตว์ร้ายก็มิอาจกล้ำกลายได้ สามารถทำน้ำมนต์ อาบ ลด แก้ สรรพเคราะห์ อุบาท คุณไสย สิ่งไม่ดีทั้งหลายให้หายสิ้นได้ พระปิดตาของท่านพุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมและโชคลาภดีมาก ท่านเป็นสาธมิกกับหลวงปู่จีนวัดท่าลาด พิมพ์พระและเนื้อหาจึงคล้ายกันมาก พุทธคุณด้านเมตตาก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ท่านพ่อผุดสืบวิชามาจากสายวัดประดู่ลงธรรมอีกด้วย และได้แลกเปลี่ยนวิชากับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งตามประวัติท่านทั้งสองเป็นสหธรรมิกกัน เนื่องจากยันตะกรุดพระเจ้าปิดไฟ หรือพระพุทธเจ้าห้ามอาวุธนั้น ก็มีอยู่ในตำราของหลวงปู่สุขด้วยเช่นกัน ต่อมายันที่ใช้ลงตะกรุดของท่านพ่อผุด ซึ่งมีทั้งยันพระเจ้าปิดไฟ ยันพระเจ้าห้ามอาวุธ ยันตะกรุดมหาโจร และตำราการสร้างพระปิดตาเนื้อผงยา ท่านพ่อผุดก็ถ่ายทอดและมอบให้หลวงปู่เปียกวัดวังเวียงเป็นผู้สืบทอดต่อ ต่อมาหลวงปู่เชยอมโล เขาเจ้าหลาว ก็ได้รับถ่ายทอดวิชาและตำราตะกรุดมาจากหลวงปู่เปียกอีกทอดหนึ่ง หลวงพ่อผุดท่านมรณภาพปี สอง สี่เจ็ดหนึ่ง ฝากกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และสำหรับคนที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ